ในเมื่อเราซี่ฟรีมาก่อนหน้านี้มันก็ฟาว ดังนั้นน่ะเราเอะใจได้เลยว่าเฮ้ยแม่งความรักที่บริสุทธิ์ความดีเนี่ยเฮ้ยแม่งมันกินใจผู้ชายไม่ได้เลยอ่ะมันไม่ได้จับใจผู้ชายเลยอ่ะ เนี่ยพอคิดถึงตรงเนี้ยก็ต้องนึกแล้วว่าเออฉันควรจะเปลี่ยนตัวเองแล้วอ่ะเนี่ยเปลี่ยนตัวเองเลยจะอย่าไปคิดโดนจะอย่าไปคิดนาน เฮาอายุสามสิบสี่สิบอีกหน่อยเฮาห้าสิบเฮาก็บ่งามแล้วห้าสิบหกสิบอาจจะสวยแต่กำลังไฟอ่ะกำลังไฟกำลังใจมันก็จะดับมอดไหม้ไปเรื่อยๆตามอายุเราแล้วอย่าไปรอนาน การที่เฮามานั่งแคร์คนทั้งเบิดเนี่ยเขาจะบอกเจ้าไว้ก่อนนะโคตรเสียเวลาเลย สู่ซะลุยเลยลุยแล้วก็ลุยแบบมีสติลุยแบบสแกนเป็นเฮ้ยเป็นแบบไหนว่าแม่ฟังหลายๆฟังคนที่เขาเอ่อจริงใจคือฉันน่ะจริงใจก็จะจะฟังหลายๆแล้วจะเอาไปใส่เข้าใจป่ะมันดีต่อตัวเจ้าเองทั้งเบิดเลยที่ข่อยบอกมาเนี่ย ข่อยบ่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเจ้าเลยมันดีต่อเจ้าทั้งเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเจ้าไปคิด เจ้าไปคำนวณให้ได้ ผู้ชายที่เขาสิเปย์มันมีอีกเยอะมากคนที่บ่เปย์คือ loser แค่ fuck for free เจ้าบ่ต้องไปสนเขาเลยทิ้งไปเลย หีสยามน้ำใจงาม Welcome fuck for free อย่างเงี้ยเหรอไม่ได้
Yeah.